โอเคไป
โอเคแล้วเอาหนึ่งสองสามแล้ว
มากินข้าวกับยายประหยัดเด้อจ้า ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนำโชค Channel ยายประหยัด อบปลามาสู่ยายนกกินนี่มาหอดแล้วนี่ปลากรอบกรอบ ปลากรอบกรอบกินให้เบิ่ง กรอบดีครับ มีบักฮุงไม่ตำบักฮุงบักฮุงเฮิมเด้อนี่ ตำบักฮุงเฮิมนี่เจ้า ตำบักฮุงเฮิมแซ่บแซ่บ ตำบักฮุงเฮิม อร่อยมากๆแล้วก็ลวกดอกผัก อยู่เมืองเยอรมันก็มีดอกผักด้วยค่ะ ดอกผัก หอมบัว ยายนกเจ้าซื้อมาแต่ไส
ร้านอินเดีย
ร้านอินเดีย มีกองเขากองเขามาแต่อุดร ข้าวเหนียว ยายนกถือกล่องยายอยากกินก่อนข้าวเหนียว ตำหมูฮุงเฮิม ตามด้วยดอกผักลวก
ตามด้วย
ปลากรอบ
ปลาแห้ง ซีนแห้ง
ปลาแห้ง
เอาซีนแห้งอีก
สิ้นทอด เส้นแห้งทอดยายมันนกทอดมา แซ่บแซ่บพี่น้อง ผักนี่ก็มี ใบบัวบก ใบบัวบก แล้วก็ กระเจี๊ยบ
มะเขือ
มะเขือ ผัก
สวนมาเอง
มัก สวนมาเอง ใบบัวบก แก่ช้ำนอกช้ำใน กระเจี๊ยบคือแก่สามู
วาสนาของพ่อของแก
กระเจี๊ยบแก่ กระเจี๊ยบบ่ได้ลวกกินสดๆ
ล้างแล้วล่ะ
มีบักมะละนำ บักมะละมะเขือ บักทั่วคือจอยแต่บักทั่ว
บ่พอน้ำ
บักทั่วก็ซื้อมาแต่ร้านนี้นี่คือกันบ่
เออ
พี่น้องมากินข้าวกับยายประหยัดเด้อนี่ อยู่เยอะอยู่อัน เมืองเยอรมันบ่มีบักฮุงเฮิมเอาบักแครอท กับบักฮุงธรรมดามาตำใส่กัน แทนบักฮุงเฮิม แซ่บหลายแซ่บหลาย
อู้กินไปแต่แซ่บเนาะห่าเอ้ย <laughs>
แซ่บคักเขา มื้อแลงเฮากินเบียร์แก้ม มื้อแลงรอบมิดไนท์นวดแล้วเฮากินเบียร์ กับปลาแห้ง ปลาหวาน
เสียดายบ่มีข้าวปุ้นเนาะ
มีข้าวปุ้นอยู่ บ่ได้ลวก ปลาแดกมาจากเมืองไทยของพี่ไม้พี่ลมพรค่ะ พี่ไม้เพิ่นได้มาเที่ยวเมืองเยอรมันเนี่ย <laughs> มาในปลาแดก
<laughs> ปลาแดกของปีใหม่
ปลาแดกของพี่ไม้
แซ่บบ่ตายจังยัง
แซ่บหลายแซ่บหลาย ปลานี่อบ1 นาทีพอเลย
ปลาหวาน
ปลาหวาน ใบบัวบกต้องกินทุกวัน ใบบัวบกนี่เป็นยาเลือดด้วยค่ะพี่น้องคะ
ยาบำรุงเลือด
ยาบำรุงเลือด
บำรุงหัวใจผู้ใดอกหัก
ผู้ใดอกหักก็ กินได้ เอาล่ะค่ะพี่น้องคะ ยายนกเราปวดมือแล้วเราสิวางหูแล้ว
หมอนวดปวดมือ
เมื่อวานเรานวดแขกเมื่อยบัดนี้เรามาถือโทรศัพท์แล้วก็เมื่อยตืม
นี่ก็ นี่จะข้าง
กดหมอง
แล้วพอเอาข้างขาเอาอีกจักตอนก่อน เขาก็ได้5 นาที
แซ่บแซ่บ <laughs> แข็ง แข็งกับแซ่บอยู่คือเก่ามันเสียดายของ จิ้มบ่ได้
สิบ่กลายเป็นช้างซะติ
มันมาไกล
เสียงยำประทับใจขนาดเลย
เจ้าดาเอ้ยกันเห็น คลิปนี้แล้วให้ฟังมาร้านน้ำโชคเด้อ มากินตำบักหุ่งจงไว้ทาอยู่
กับซีนแห้ง
กับซีนแห้งกับปลาหวานแห้งปลาหวานอบ มีเหลือทุกอย่างทุกประการ นวดแล้วก็ฟ้ามาเด้อ
ปิดหม้องเก่าตื่นบ่
เป็นมังกรสีแดง
ปวดมือเลย
มาเด้อมา